วันนี้ฝ่ายรักษาความสะอาดและฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตสาทร จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดถนนจันทน์ซอย สี่สิบสอง เริ่มตั้งแต่หัวมุมศาลเจ้า
หลังศาลอาญา
และเก็บขยะชิ้นใหญ่ ล้างทำความสะอาด ตั้งแต่
หลังศาลอาญา
จนถึง หัวมุม เซเว่นก่อนเข้าตลาดแสงจันทร์เดี๋ยวเราไปดู การทำงานกันครับ